สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายที่ตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลย กระจาดนี้ 125 กิ่งนะคะ 350 บาทรวมค่าส่งค่ะ ลูกค้าซื้อแล้วนะคะ เตรียมที่ปลูกเลย พอของไปถึงก็จะได้เด็ดปักลงดินได้เลยนะคะ ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเพื่อนๆดูก่อน ชุดนี้ 40 สีค่ะ 350 บาท รวมค่าส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้ลูกค้าซื้อแบบแยกสีค่ะ แยกสีตัดสีละ 10 กิ่ง แยกสีตัดสีละ 10 กิ่ง 20 บาท ค่าส่งเริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ อันนี้ก็แยกสีเหมือนกัน เอ๋อันนี้มาจากไหนเนี่ย กิ่งนี้ท่าทางจะสีลง ไม่ได้สักที อ่ะ อันนี้ สีไม่เหมือนเอาออก นี่นะคะ ลูกค้าสั่งแยกสีก็ตัดให้สีละ 10 กิ่งนะคะ 10 กิ่ง 20 บาท ค่าส่งเริ่มต้นที่ 50 บาท น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ Line ID Hello Test Test เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ